สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ GTA V Offline อีกแล้วนะฮะ โอเค วันนี้เรามาดู mod เป็น mod
You wanted a kid. He's your problem.
เอ ที เอ็ม ATM Lobby Robbery
I'm never coming back. I might stay on the West Coast forever.
นะฮะก็เป็น mod ที่เอาไว้ปล้นธนาคารแล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม นะฮะ อยู่ดูในแผนที่ได้เลยก็จะมีเป็นรูปตัว S รูปเงินขึ้น ถ้าเป็นตัว S ที่เป็นวงกลมนะฮะ เป็นตัว S สีดำแล้วมีวงกลมสีเขียว จะเป็นธนาคาร มันจะบอกว่าธนาคารอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็ถ้าเป็นตัว S ที่เนี่ยอย่างที่เมาส์ผมชี้อยู่ก็จะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ตู้ เอ ที เอ็ม นะฮะ แล้วก็อันนี้จะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องลองดู ยังไม่เคยลองยังไม่เคยลอง โอเค เราไปหาตู้ปล้นกันเลยดีกว่า โอ้ไกลๆเลยข้างหน้า เตรียมดาวขึ้นได้เลยนะ เตรียมดาวขึ้นได้เลยอิชอิชก็อ๋อโหพกปืนมาเลยโก เวลาไปตรงตู้ เอ ที เอ็ม ให้กด G นะ กด G ปุ๊บเงินจะขึ้นเลย ปุ๊ปุ๊ปุ๊ขึ้นแล้ว สองพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญ สองพันสี่ร้อยสาม เหรียญนะฮะ และแล้วดาวก็มา ไม่ได้แดกกูล็อก มาเลย ตามมาเลยพ่อเอ้ย ตามมาเลยโอ้โห ขับรถให้ดูกันบ้างดิโว้ย มามามาเมื่อจะรถวะ รถสิ รถสิ พ่อมาแล้วไม่รถสักที ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ใกล้จะลดละใกล้จะลดละ โอเค หายไปที่เรียบร้อย แต่ถ้าไปปล้นไปปล้นไปปล้นโอ้โห <coughs> ถ้าถ้าไปปล้นแบงค์นะฮะถ้าไปปล้นแบงค์ แนะนำ ให้หาพวกเลย หาพวกก่อนเพราะว่า มันไม่รอดแน่บอกตรงไม่รอดแน่ๆ โอเค เดี๋ยวผมจะหาพวกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เฮ้ยกดกดเกินกดเกินไป
You my dude, right? Can't be.
เออ
Hey, babe.
โอเค
Like, uh, what happened last night? I don't remember anything after my twelfth bong hit.
เอ่อ แรนดอม เอาเป็นโจรเลยละกันแต่งเป็นโจรเลย
Seriously, I woke up on San Vitus Boulevard running away from the cops in my underwear.
เออ
Yeah, that shit was not just weed. You got any more?
เออเนี่ยแหละต้องการ
Sweet, I'll be over in an hour.
อ่ามา ให้ไวให้ไว โอเค อ่า เอาไอ้โม่งไอ้โม่งเอ้ยเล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 ยไอ้โม่งไอ้โม่ง ขอเป็นไอ้โม่ง ไม่เอา เนี่ยแหละ ต้องการ ที่เหลือก็ เราแล้วแหละ ชื่อ H ไอ้โม่งกูไปไหนวะ ไอ้โม่ง โอเค ตามมา เดี๋ยวหารถให้แป๊บ เออ เป็นรถดีๆวะ บีบหาพ่อมึงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาบงมาบีบ
Hey, man. What's up?
รถนี้ดีกว่า เอาเร็วๆเร็วๆ เดี๋ยวเราจะไปแต่งรถกันก่อนนะ เดี๋ยวมันไม่แรง อ๋อ มอดนี้เดี๋ยวจะ
Care for the magic touch?
ลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะ วิธีการลงก็ง่ายๆ แค่ก๊อปไฟล์ในที่เราโหลดมาของลิงก์นี้ โหลดมาก่อนแล้วเราแตกไฟล์ แล้วนำไฟล์เนี่ยไปใส่ในโฟลเดอร์สคริปต์ สคริปต์นะฮะ โฟลเดอร์สคริปต์ ส่วนใครไม่มีโฟลเดอร์สคริปต์ให้ ไปโหลดก่อน มีลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลย ใต้คลิปเลย ก็โหลดมาแล้วให้ก๊อปไฟล์ทั้ง แตกไฟล์มาเสร็จ ให้ก๊อปไฟล์ข้างในทั้งหมดไปไว้ในโฟลเดอร์ที่เราลงเกมไว้ มันจะมีไฟล์อยู่สองตัวเป็นโฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์สคริปต์ กับเป็นไฟล์อะไรสักอย่างเนี่ย สีขาวๆจะไม่ได้
New brakes installed.
จัดเต็ม จัดเต็ม ขอเป็นไทเท ขอเป็นไทเท อ่า ป้าย รถไม่ได้นะ สีด้านนี้ปะวะ เอ่อ สีนี้ดีกว่า อ่า เนี่ยแหละ สวยงาม
If that car was a woman, I'd kiss her.
จัดไป
Try not to take flight.
งานใหญ่ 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 เอ่อ
That's a beauty right there.
เสร็จเรียบร้อย โอเค ถัดมา มาดิเว้ย
Girls are vain as hell.
Whatever.
มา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  เดินเข้ามา เดินเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เฮ้ย มันให้ไปไปตั้งหลักที่นู่นก่อนดีกว่า
Everyone wants to rub up on T.
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
That shook me up.
How Head down bank หมายความว่าไงวะ
Back off. Damn. No way!
Would you open your damn eyes?
Oh, please.
หมายความว่าไงวะ
What the fuck, dude?
หรือว่าต้องรอกลางคืน
Holy hell! What's going on?
หรือเปล่าวะ ตามมาตามมาตามมา เดี๋ยวไปที่หนึ่งก่อน
Whoa! You need to find peace, brah. Listen, nobody likes you.
เอารู้ๆดิ เออมันไปไหนเดี๋ยวก่อนนะ อืมอืมอืม วาร์ปไปเลยแล้วกันอ่ะ ขี้เกียจ
Had a great time too.
โอเค หมายความว่าไงวะ นะ สถานที่หลบภัย อ๋อ รู้แล้ว มันคือสถานที่หลบภัย เวลาตำรวจไล่นะ ประมาณนี้
What, you fucking drunk?
โอเค โอเค เข้าใจแล้ว เอ่อ เวลาตำรวจมันไล่ก็มาที่พวกนี้ได้เลย มันเป็นสถานที่หลบภัย ต่อไปเราจะไปอีกที่หนึ่ง เอ่อ แบงค์ใหญ่ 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 เฮ้ย มัน มันล็อกเว้ย มันล็อกเว้ย หรือว่าเวลามันผิดพลาด โอ้โห ฝนตก ว่าแล้วล้างรถแล้วฝนตกทุกรอบเลย มันล็อกเว้ย
The next thing you touch me with
ไม่
is coming off.
ไม่แฟร์เลย อุตส่าห์จะมาใช้บริการสักหน่อย เสือกล็อกซะงั้น ได้ ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน วาร์ป โอ้ โอ้ อุ้ย แม่งปั๊มเงินไม่อั้น
You piece of
เย็ดโด เยอะให้กูหลบที่ไหนอ่ะ นำกูไปเลยดีกว่า โอ้โห โอ้โห ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะ เหี้ยเล่นงี้กูฆ่ากูเลยดีกว่า
How the fuck are you alive?
โอ้โห
Little miscalculation.
โอ้โห หกดาวแต่แม่งปั๊มเงินไม่อั้น แม่งปั๊มเงินไม่อั้นครับ สุดยอดปะล่ะ เดี๋ยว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 
You depressing afterthought.
คุณรัดได้หมดอ่ะ หกดาวกูก็หลบหลบได้ ไม่ว่ากัน
Chill the fuck out.
เดี๋ยว คุ้นๆว่ะ มันเป็นบ้านคนหรือไงวะ อ๋อ สถานที่หลบภัย มึงให้กูมาหลบ เดี๋ยวเดี๋ยว มึงให้กูมาหลบภาษาอะไรวะ
There is no
Would you look out?
fucking point to you!
เอาให้เร็วๆดิ โอ้ย และแล้วดาวก็หายไปนะฮะ เรียบร้อย และรถกูก็หายด้วย ไม่เป็นไร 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 ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาเปรียบเพื่อน
What the fuck? You're an irrelevant prick! Why, oh, why do you exist? Blame my best friend. Nice shooting! Yeah. Are we having fun now? You getting off on this, little man? Nice work.
คือกูมาขอความช่วยเหลือเนี่ย หลบเนี่ย มึงยังให้กูอยู่เลย มา
You got it.
ยังไง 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 แล้วก็ถล่มบ้านเบิ่มหรอก โอเค ต่อไปเรา ไม่สิ คือมอดนี้ก็ ลงไว้เล่นสนุกๆนะฮะ ลองไปลงดูแล้วก็ ดูว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงก็ลองมาคอมเมนต์กันด้วยว่าสนุกกันหรือเปล่านะครับ วันนี้อาจจะแบบ พูดวกไปวนมา บอกเลยว่าเบลอยา สุดๆ เบลอยาสุดๆ
Ah, please, go jump off a cliff. What? Whoa there!
พากูติดลิขสิทธิ์อีกมึง
Oh my God!
ฟอช ฟอช ฟอช
Hey, whoa!
ฟอร์ด
Hey, careful, eh?
ฟอร์ดกูแรงปะล่ะ เฮ้ย มันหายไปคนนึงเลยอะ
Come on now. You want me, huh?
โอเค วันนี้เราขอลาไปก่อนนะฮะ ขอสละชีพ ไปพร้อมๆกัน โอเค
The next thing you touch me with is coming off.
ลาก่อนนะเพื่อน โอ้ บายบาย ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ